เยิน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 ครับพี่น้องเยินเยิน
ตลกอ่ะก็เจ้าเนี่ยไอ้
เดี๋ยวยุคขางกันแม่ยุคขางเวทีนางมากเขาเลยสู้มาส่งปลาทู่มา มาส่งปลาทู่ พนักงานมาส่งปลาทู่
ส่งมาทูต
ใส่ตัวข่อยว่ามันมันมาขายเลข
รอฟังครับพี่น้องรอฟังเยินเยินครับ
เอา
เอาอาจารย์
ฮะ
ห้อยกอดผู้ยอดรวยไหมครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
สาวน้อยกะลินแล้วดิ
เป็นละไม
แมน
อีเดียตัว
เอาเล่นเมื่อคืนนี่ดิ เดี๋ยวนะพอโซวาหักสาวเข้าแมนแล้วก็เอาไปเตยให้กันปฐม
ไปเตยเตยเตย
นี่กำลังมาแรงครับที่ TikTok ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ YouTube นะครับน้องบิว เนาะ เป็นได้เนี่ย
ใหม่ๆร้องไม่ได้ต้องช่วยเต้นนะครับ ขอโทษแทนน้องเด้อ อยากได้กำลังใจอายว่าได้เตรียมตัวสิมาขึ้นเวทีครับ
ลมพัดพัดลงละตามคลองหุลาน ติดไว้เลยวะ น้องรักพี่ที่ผูกยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยวอน นางดำดุนช่วยให้อายอวยหัวใจ อายุยอนก่อนใช้กันพี่น้องค่ะ
ไปไป
ขอบคุณสุขุสุขเด้อ คนสดขอเสียงหน่อยเด้อ ขอบคุณค่ะ เสียงกระเบา ใจหำหอนหัวรักไอ้สวงจากอาทิสองแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย จากไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกการำเพอหาเหมือนวาจาสักคำ เชิญ มองดูฟ้าภูเขาโดยใจน้องมานั่งพันขวนขอบทะเลตั้งสูงขึ้นไปมาพนันวันไอ้ว่าหันหัวใจเพื่อนหกลงกิ่งคอยก็ลอยก่อนยางยางหามาแก้มในก็บอดดี เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ตั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจงโอแขนน้องหอดอารมณ์เดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่ออ่อนด้วย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวถึงมาราใจ ดำอายว่าจำได้บ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามีสี สายลมดีน้องนี้ยังเฝ้ารอ โอ้อยากไหวโหเอินหามาจากบ่เนี่ยแฟน หรือไปอยู่สาวอื่นทางไปทุกหัวใจไหลได้ทางห้องลมตีตองมาบ่อยๆบ่ละมาบ่อยๆใจก้อยแม่แม่ที่ห้องลงของหัวใจ อยู่ในที่น้องลมเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพายังมาน้อยยืนหาที่ทอนมากอดห้องแก้มอ่อนๆมากอดห้องแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยนอน ใส่ลมตรงผู้ดัง ใส่ลมตรงผู้ดังตาตรงผู้ข้าปาไอน้องเสียงมาสั่งน้ำต้องเนียนเยอะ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 อินเตอร์เลยพ่อน้องน้องมาเราพี่ชายคือเก่าฮักสองเราอยากให้เทมาอย่าขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องปรบมือสดๆแน่ น้องบิวจิตรชริยานะครับจากประถมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับฝากผลงานของน้องไว้นะแม่เดี๋ยวสิมีซิงเกิลสองอีกสองสามเพลงเรียงคิวกันเผยแพร่พี่น้องทาง
ครับแม่นครับ
YouTube
เพิ่นก็สิปล่อยแล้วเร็วลำแพนแทนใจบ่
ครับ
รับแพนแทนใจค่ะ
ปล่อยมือไหนก่อน
ว่ายี่สิบเก้าเปิดวงไอ
โอ้ ครับแล้วก็ฝากหมอลำอีสานนครศิลป์ด้วยนะครับหมอลำใหม่จากเมืองขอนแก่น
เปิดวงมาเลยครับเฮียครับ อีสานนครศรี
ก่อนอื่นใดฮะ ดูเหมือนบิวจะคุ้มกับกระเช้าเมื่อกี้นะ
ได้ค่าได้ค่ากระเซ้าขึ้นเลยได้ไอ
มันได้กำไรหรอพี่
ฮะ ได้แล้วได้ประมาณพันกว่าบาทเนี่ยนะมันนี้
โอ้ จะเป็นคือ
เสื้อเสื้อกระเซ้าห้าร้อยได้ได้กำไรอีกห้าร้อยอุ้ยเอิญมาดูดูเลยนะแม่
จะเป็นคือแอนอรดีเนาะ
เลยค่ะ
ครับพี่หน่อยเปิดฤดูกาลวันไหนนะครับ วันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับอยู่ที่บ้านพักหมอลำอีสานนครศรีจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ใครใครมองไหนพี่น้องไปเป็นกำลังใจเด้อมื่อนี้ขอบพระคุณไอายหลายๆที่มาเป็นเกียรติในกับน้องกับนุ่งครับขอบพระคุณเฮียหน่อยนะครับเออแล้วก็ขอบคุณน้องบิวนะครับขอบคุณพ่อดาบสอแม่อิ๋วนะครับส่วนพ่อเอของผมเปิดฤดูกาลวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับปฐมบันเทิงศิลป์ในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะฮะไปเบิ่งปฐมแล้วนอนขอนแก่นอยู่ต่อเบิ่งอีสานนครศิลป์เนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอบพระคุณหลายๆครับอายครับผม